Eau de Parfum แล้วก็ perfume จะติดทนนานที่สุด เพราะว่ามีความเข้มข้นของหัวเชื้อน้ำหอมอยู่ในขวดเนี้ยเยอะที่สุด อันนี้คือความรู้ ฉะนั้นการเลือกใช้น้ำหอมเนี่ยแต่ละกลิ่นก็จะติดทนไม่เท่ากัน เพราะว่า top middle base มันต่างกัน แล้วก็มีตัว fix ที่ต่างกันอีก ฉะนั้น
หอม
แต่ละกลิ่นก็จะอาจจะติดทนได้ไม่เท่ากันมากขนาดนั้น
ก็หอม
เพราะว่าบางที่ก็ base ดี บางที่ก็เป็น top ตัวนี้ก็จะหายไปไวหน่อยก็แล้วแต่ character ของแต่ละน้ำหอม แต่ว่าถ้าถามว่าน้ำหอมอะไรติดทนเยอะที่สุดคะสมมติจะไปซื้อน้ำหอมแบรนด์อื่นก็ได้นะ จะไปซื้อที่ไหนก็ได้ น้ำหอมอะไรติดทนเยอะสุดนานที่สุด ฉะนั้นให้ทุกคนอะเลือกไปที่ perfume ไม่ใช่ Eau de Parfum Eau de Parfum ก็จะไม่ได้ติดทนนานที่สุด ถ้าติดทนนานที่สุดก็คือ perfume ฉะนั้นเดินไป หรือว่าจะไปถามใครก็ตามอะไรเงี้ย พี่คะน้ำหอมติดทนมากที่สุดคืออะไร มีแบบเกรด perfume ไหมแล้วพอ perfume เสร็จปุ๊บก็บอกไปว่าอ่ะ perfume กลิ่นไหนติดทนที่สุด ร้านเขาก็จะเลือกมาให้อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือความรู้ ไม่ซื้อพี่ไม่เป็นไร บางคนอาจจะ
ความรู้ความรู้
ใช่เป็นความรู้
ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้ พี่ก็คิดว่าแบบน้ำหอมแม่งก็เหมือนกันหมดอะไม่เหมือนว่ะตอนมาทำจริงๆไม่เหมือน
คล้ายคล้ายแต่ไม่เหมือน คือน้ำหอมความเข้มข้นเท่ากัน แต่ความติดทนไม่เท่ากัน เฮ้ยมีคนพูดว่าเอามาหนึ่งด้วยครับ
เอามันหนึ่ง
พี่ซุงคือคลังความรู้ ทุกคนคือเราจะทำอะไรอะเราก็ต้องศึกษา อันนี้ก็คือศึกษาแล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนฟัง คือ ถ้าใครจะไม่ซื้อของพี่ก็ไม่เป็นไร ถ้ากลิ่นมันไม่ได้ถูกใจหรือว่าอะไรเงี้ย แต่คาดว่าทุกคนน่าจะถูกใจซะเยอะมากมาก
เพราะว่าเป็นกลิ่นสากลเนาะ
ใช่ใช่เป็นกลิ่นสากล
ทุกคนอย่างกลิ่นพี่การ์ดใช่ปะพี่การ์ดใช้กลิ่นเบอร์02ใช่ปะคือ
การมาฉีดกลิ่นเดี๋ยวาซุง
หอมเนาะหอมมากคือตอนแรกพี่อะชอบกลิ่น01เพราะว่ากลิ่น01มันดูน่ารักดูความสดใสใช่ปะพอช่วงหลังอะพี่อะชอบแบบว่าคือปกติพี่อะไม่ค่อยแต่งตัวแบบ
MK ซุกี้
เรียกว่าไงปกติเป็นคนชอบใส่ชุดแบบเปิดไอจีให้ดูหน่อย
เอ้า
จะอธิบาย
ไม่อยู่โทรศัพท์ไม่อยู่
อ้าวไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่
ไม่เป็นไรคือปกติพี่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะชอบแต่งตัวไม่
แต่งตัวแนวการ์ดอะทุกคน
คือแต่งตัวแบบกระโปรงสั้นๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
กระโปรงสั้นเสื้อแบบว่าเกาะอกเป็นโครง
เป็นโครงเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือชอบแต่งตัวนั้นพอช่วงหลังมา เริ่มแบบชอบแต่งตัวแบบมีผ้าพันคอตรงนี้แต่เน้นกระโปรงสีขาว
จะพูดยังไงให้ทุกคนได้กลิ่น
เพื่อให้ทุกคนได้กลิ่นเหรออะลองสมมติกูอยู่แค่หน้าเดียวเองหมายถึงว่าเนี่ย <laughs> รอนผมเสร็จแค่อันเดียว
อีกข้างไม่ต้องรอนแล้วมั้ง
สมมติ
เดี๋ยวการก็ไปสระผมมาก็ได้
วันนี้การต้องไปตัดผมใช่ปะ
ใช่แล้วการต้องไปตัดผมที่ร้านเขา
โอเค
ซุงก็ต้องตัดผมยาวแล้ว
อ่ะสมมติ01 01
อ่ะให้พี่กายจะถนัดเรื่องนี้
กลิ่น01อ่ะเอาไม่รู้นะพูดไปก่อน <laughs> กลิ่น01อ่ะสำหรับพี่นะที่พี่ตีความมาคือเวลาพี่แบบฉีดไปแล้วอะที่พี่ชอบเลยนะเมื่อก่อนอะประมาณเดือนที่แล้วฉีด01ทุกวันแบบไม่มีวันไหนไม่ฉีด01คือ01มันจะมีความกลิ่นแบบน่ารักมีความกลิ่นสดใสมีความกลิ่นแบบชุดนอนเนี้ยชุดนอนบาร์บี้เนี้ย
<laughs> ใช่แกม
อะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นชุดไปเที่ยวอะจะเป็นชุดไปเที่ยวแบบนี้จะเป็น feel แบบ
Feel ลูกคุณหนู
feel ลูกคุณหนูคุณใจแบบเนี้ยแต
ลงจากรถตู้
่มันไม่ได้มีความแบบ glam ขนาดนั้นมันจะมีความน่ารักมันจะมีความน่ารักแบบตะโกนเป็นคนดูมีคนขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
มีความแบบอายุน้อย
แล้ว ถุงเท้าจะเป็น feel ประมาณนี้ ฉันจะแต่งให้แกดูแกจะ
ทุกคนน่าจะพอเห็นภาพ คือถ้ามาถามว่า feel ลูกคุณหนูน่ารักนั่นแหละทุกคน
เนี่ย มันจะมีเป็นถุงเท้าติดโบคือลุคอันเนี้ยคือ01
โบ
02เหรอ
ประมาณนั้น
02คือ ลุคที่พี่กำลังจะแต่ง
02
02จะเป็น feel แบบ
02จริงๆเนี่ยผมก็แต่งผมแต่งแค่นี้ผมฉีด02ถ้าถามผมนะ
02จะเป็นชุดอะไรที่กัดใส่บ่อย
มาให้ทุกคนเห็นภาพหน่อยอะ
มากๆเอาให้เห็นภาพ
แต่งเสร็จกี่โมง
เออกูไม่รู้เหมือนกัน 02จะเป็นลุคแบบเนี้ยจะมีความเป็นแบบ
formal
มีความธรรมชาติมีความแบบอะเสื้อใส่เดี่ยวแต่เป็นใส่เดี่ยวที่อะไรที่ติดโบแล้วก็ต้องมีความแบบ
ทางการขึ้นมานิดนึง
กระโปรงยาวก็ได้
มีความน่าเข้าไปคุยด้วย คลิปข้างบนคำพูดติดปากมาก
กระโปรงยาวก็ได้กางเกงอย่างนี้ก็ได้ดู02นะ02จะเป็นแบบคิดอะไรบอกคือสไตล์แบบเอกลักษณ์คล้ายๆพี่เลยเว้ยจะมีความแบบเซ็กซี่หน่อยๆแต่ไม่เซ็กซี่มากอะจะมีความกางเกงเอวต่ำเสื้อใส่เดี่ยวเมื่อกี้สมมุติหรือถ้าเป็นกระโปรงก็จะเป็นกระโปรงแบบนี้แต่เป็นกระโปรงที่ผ่า
ถูก
อันนี้คือกลิ่น02ฉันก็เลยฉีดกลิ่น02พอรู้สึกว่า ฉันมีความเป็นแบบนั้นอะ <laughs> ฉันอยากให้ทุกคนแบบมองว่าผู้หญิงคนนี้ดูมีเสน่ห์จังเลยแต่ว่าก็ไม่ได้ขี้เล่นจนเกินไปนี่คือ02
เอ้ย
ดู03ปะเหนื่อยวะ
อ่ะ03อ่ะ03หน่อยอ่ะ
03
03
03จะเป็น feel
พอพี่บล็อกให้แล้วทุกคน
03
03อ่ะ03 01 02 03ถ้าใครแบบว่าอยากแบบยิงกลางสุดๆก็ซื้อ02เพราะมันไป01กับ03ได้มันจะอยู่ตรงกลาง
ใช่ 03สำหรับการ์ดนะ การ์ดจะชอบใช้ในวันที่การ์ดอะแบบว่า
สวัสดีเมเยอร์
ค่อนข้างที่จะเซ็กซี่นิดนึง
ดูมันเอาเสื้อผ้ามากองไว้ตรงนี้ นี่เดี๋ยวผมก็ต้องเก็บ
เฮ้ยชอบมากเลยอะกูรู้สึกว่ากูชอบอะไรแบบเนี้ย
ให้ดูนะ
ชอบขายของแนวเนี้ย
น้ำหอมครับตอนนี้กำลังพูดน้ำหอม กำลังพยายามแบบอธิบายให้คนดูเห็นภาพ
03ใช่ป่ะ ว้า เหนื่อยอะ
03อ่ะ
03จะเป็น feel แบบ สมมติต้องไปเที่ยวตอนกลางคืนจะเป็น feel กระโปรงดำชุดดำอย่างเช่นชุดไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราชอบไปจะเป็นแบบ feel 03
อีกฟืนหนึ่งเผื่อแบบชัดเจนขึ้นเครื่องแปลภาษา
อ่ะ 03จะมีความแบบมีความมั่นใจในตัวเองสูงจะมีความเป็นผู้หญิงที่แบบมั่นใจสมมติใครที่แบบว่าเฮ้ยวันนี้จะไปสัมภาษณ์งานจะไปเที่ยวตอนกลางคืนรู้สึกไม่ค่อยมีความมั่นใจเลยหรือว่าวันนี้ตอนนี้กำลังหน้าสดอยู่ฉีดกลิ่นเนี้ยจะรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นจะเป็น feel เนี้ย จะเป็น sport bra แบบนี้ก็ได้แล้วเป็นกระโปรงและอาจจะ
เครื่องแปลภาษา
อาจจะแบบ
มันมีความเป็นผู้นำว่ะ
คุม อาจจะมีความใส่เสื้อเนี้ยคุมอะมีความเป็นแบบฉันเป็นผู้หญิงที่แบบเซ็กซี่นะแต่ฉันก็ไม่ได้แบบเซ็กซี่จนเกินฉันมีความเป็นเซ็กซี่แต่ฉันก็ยังเรียบร้อยฉันเซ็กซี่ตามสถานการณ์ก็ยังใส่เสื้อคลุมอยู่
แบบ
นึกออกปะ
มีความรู้
มีความรู้นะฉันแต่ฉันไม่ได้เรียบร้อยนะ
มีความรู้
ฉันมีความเซ็กซี่ฉันไม่ได้มีความเรียบร้อยขนาดนั้นนี่คือ03อ่ะ03
เออมึงนี่แปลงภาษาได้ดี
ถูกปะ03จะกลิ่นแบบนี้ มีอะไรอีก03หมอสำหรับฉันฉันรู้สึกถึงแบบการเป็นชุดดำอะชุดสีดำชุดอะไรที่มันเซ็กซี่อะ แบบ
นางพญาหัวหน้าผู้คุม
นางพญา เนี่ยชุดที่การ mix มา match ก็คือ03
ไม่แต่ว่าถ้าไปเที่ยวกลางคืน03น่าจะแบบชัดเจนสุดแบบว่าเวลาเดินผ่านคนอื่น
เนี่ย หรือไม่ก็เสื้อลูกไม้อะไรอย่างเงี้ยฉันรู้สึกว่า03คือ feel นี้เลยชุดดำหรือว่าเสื้อ sport bra หรือว่าเสื้อใส่เดี่ยวสีดำอะไรอย่างเงี้ยฉันว่า
คือ 01 02เนี่ยจะแบบเดินเงียบๆแบบว่าไม่ได้แบบเตะตามากแต่ 03นี่คือแบบต้องแบบ
ใช่ ใช่ เนี่ย 03แบบจะมีความไม่ได้เรียบร้อยอะจะมีความแบบอ่ะฉันวันนี้ฉันไม่อยากเซ็กซี่มากฉันเปิดไหล่ก็ได้แต่ฉันก็ยังมีความแบบความสุขุมนะ
มองนิดนึง
สีดำอันนี้คือความรู้สึกการนะบางคนอาจจะมองว่า
ประมาณนั้นค่อนข้างตรงแต่ว่าทุกคนก็อาจจะยังนึกกลิ่นไม่ออก
03 ใช่อันนี้คือ 03 เลิศปะ
ทำไงมึงได้กลิ่นยากเกินกันบ้านเนี่ย
เลิศปะฉันว่า03อ่ะเป็นลุคที่แบบคือช่วงหลังมาการ์ดชอบแต่งตัวแบบสีสันถ้าไปดูใน IG นะคือจะชอบแต่งตัวแบบสีสันเราก็เลยใช้กลิ่น02บ่อยเพราะรู้สึกว่า02อ่ะมันมีความเป็นเราเว้ยมันมีความเป็นแบบณตอนนี้นะ
ทำทั้งตะกร้าเลยค่ะจะยกบล็อก
แต่เมื่อก่อนจะชอบใส่ชุดสีดำรู้สึกว่า03ก็จะเข้ากว่าแบบช่วงที่จะต้อง
คือมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนทุกอันอะคือตอนนี้มาดมแบบว่ามาดมตัวผมเงี้ยก็ไปเปลี่ยนเอ้าผมกลิ่นมึงหอมจัง02แล้วพอสักพักแต่ดูเปลี่ยนอีกเป็น01แล้วพอแบบเอ้ยมึงเบื่อกูเบื่อเสื้อยีนเปลี่ยนอีก
เปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ เดือนที่เราใช้ 01 บ่อยมาก ก็จะฉีดตามเอกลักษณ์นะตอนนั้น
ฉีดตามที่แม่งชุดที่แม่งใส่อะ
ชอบป่ะทุกคนรีวิวแบบนี้เห็นภาพป่ะคือไม่เคยขายน้ำหอมไงเลยไม่รู้ว่าแล้วแบบ
เห็นภาพไหม ผมก็ไม่เคยขายแต่เอาเป็นว่าผมศึกษาน้ำหอมมาเยอะมากทุกคน
ไม่รู้ว่าแบบอันนี้คือ
ศึกษาคือแบบไม่ ได้ศึกษาเรื่องว่ากลิ่นแบบไหนอ่ะจะแบบดีหรือว่าอะไรนะ
ใช่
ศึกษาโครงสร้าง structure ของมันว่ามันอ่ะจะเกิดขึ้นเป็นน้ำหอมต้องมีอะไรผสมบ้าง
อืม
แล้วข้อดีข้อเสียของแต่ละกลิ่นข้อดีข้อเสียที่จะทำให้มันติดทนข้อดีข้อเสียของความเข้มข้นตัวแอลกอฮอล์ต้องเลือกตัวไหนต้องเลือก base pure oil ตัวไหนต้องเลือกตัว fix ตัวไหนอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือเราอะปกติอะจะพูดแต่สารสกัดสกินแคร์เนาะแล้วก็จะพูดถึงแต่ลิปพูดถึงแต่เครื่องสำอางอะพอมาทำน้ำหอมอะโจทย์ใหม่ก็คือไม่รู้จะบรรยายยังไงอะให้ทุกคนอะเห็นภาพการก็เลยกำลังคิดคอนเทนต์อยู่ด้วยว่าแบบสำหรับคนที่ไม่ได้ตามดูในไลฟ์สดอะกำลังคิดอยู่ว่าจะบรรยายยังไงให้ทุกคนเห็นภาพ
03ผู้ชายฉีดจะแปลกไหม
ไม่แปลกไอ้บูมชอบ03
แล้วแต่คนคืออย่างผมอย่างเงี้ยผมแบบ ค่อนข้างลุยอะทุกคนใส่นวมต่อยคนอื่นอะไรเงี้ยแบบ เป็นคนที่เป็นคนที่มี
นักมวยนักมวย
activity หน่อยผมอาจจะไม่ได้ชอบ03อันนี้ก็พูดตามตรงแต่ว่าถ้าแบบ เนอย่างเงี้ยก็ฉีด03ผมก็งงอยู่
เนยฉีด03กับ01
แต่ผมอ่ะจะไม่ฉีด03คือมันแล้วแต่คนจริงๆคือแบบ
แล้วแต่เอกลักษณ์อะวันนั้นอะ
พูดยากว่ะ มันตอบยากอ่ะแต่ว่าถ้าตอนนี้ผมไม่ได้ฉีด03ผมเน้นไปที่02เพราะรู้สึกแบบ ฉีดแล้วตัวเองน่ารัก
เออ02มันมีความน่ารักแต่ความเซ็กซี่เนาะ
ฉีดแล้วรู้สึกแบบว่า <laughs> ตัวเองแบบว่าเป็นหนุ่มเกาหลี เห็นและทำถึง ขอพิกัดชุดนอนพี่การ์ดได้ไหมคะ กูซื้อมาแจกดีกว่าเดี๋ยวผมไปสั่งมาแจกดีกว่า
มึงสั่งมาจากไหนเนี่ยจีนเนาะหรือว่า
อเมริกา
อเมริกา ไม่ได้มีขายในไทยอะเนาะ
ไม่มีเสื้อบาร์บี้เลยไม่มีแต่เดี๋ยวคงอาจจะมี03 feel แบบเซ็กซี่เรียบหรูหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ค่ะเป็น feel เซ็กซี่เรียบหรู
อาจจะเป็นภาษาของคนดู
ใช่มันจะมีความเป็น feel เซ็กซี่เรียบหรูแต่ว่าอาจจะไม่ได้เรียบหรูก็ได้บางทีอาจจะเป็น feel สุขุมก็ได้มันจะเป็นแบบ กลิ่นแบบบอกไม่ถูกอ่ะอยากให้ดมอ่ะ หอม
วันที่16ครับ10 โมงเช้าพร้อมกับ lip oil เลยปะ
พร้อมกับ lip oil ใช่
พร้อมกับ lip oil เลย ก็คือพร้อมกันเลยก็แย่งๆกันหน่อยมีความสนุกอยู่ในไลฟ์ เข้มข้นทุกคน เอางี้การันตีว่าเข้มข้นใส่ถึง คืออย่างนี้ถ้าไม่เข้มข้นเนี่ยเราจะเขียนที่ฉลากแล้วเขียนคำว่า perfume ไม่ได้ คือฉลากที่จดนะที่เอาไปแจ้งจดเนี่ยมันจะใช้คำว่า perfume เลยคือมันเป็นเกรด perfume ฉะนั้นถ้าเราใส่ความเข้มข้นที่น้อยลงมาเป็น eau de perfume แล้วเราไปจดเป็น perfume อ่ะแบบนี้ก็จะผิดกฎหมาย ฉะนั้นคำว่า perfume ในภาษาไทยเนี่ยมันก็แปลว่าน้ำหอมเหมือนกันฉะนั้นเวลาที่ทุกคนน่ะไปซื้อแบรนด์อื่นหรือไปซื้อที่ไหนก็ตามเนี่ยอยากให้ทุกคนน่ะถามเขาถ้าทุกคนอยากรู้ความเข้มข้นนะคือบางที่อาจจะเขียนคำว่า
เสร็จแล้ว
perfume แต่อันนั้นนะเขาไปแปลเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าเราจะต้องถามเขาว่าความเข้มข้นของน้ำหอมอ่ะอันนี้อยู่ที่ระดับไหนระดับ eau de perfume หรือว่าเป็น perfume ถ้าเขาตอบมาว่าเป็น perfume อันนั้นแหละคือความเข้มข้นสูงที่สุดแล้วของน้ำหอมแต่ว่าถ้าเขาตอบ eau de perfume ก็คือ drop ความเข้มข้นลงมา ซึ่งก็ไม่ได้ผิด
แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบแต่ว่าถ้าถามว่าอะไรที่ติดทนมากที่สุดคืออย่างนี้ผมไปดูอ่ะคนทุกคนชอบติดทนกลิ่นน้ำหอมที่มันติดทนมากฉะนั้นผมก็เลยอ่ะปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้น้ำหอมติดทนก็คือมันต้องเป็นเกรด perfume เกรดแบบน้ำหอมเกรดความเข้มข้นคือน้ำหอม ฉะนั้นเราก็เลยเลือกทำที่แบบความเข้มข้นสูงสุด
เท่าไหร่คะวันนั้นนะที่การไลฟ์สดใช่ปะมีคนถามว่าแบบพี่คะราคาจะเกินแบบ200-300ไหมคะเพราะว่าพี่อะบอกว่าเป็น perfume
ห่างเยอะ
พี่จะบอกว่าอันเนี้ยพี่อะบอกตรงเลยนะพระก็อยู่ในห้องบอกตรงเลยเป็นน้ำหอมที่เป็น perfume เกรด perfume จริงๆและน้ำหอมอะหอมมากๆและติดทนซึ่งทุกคนอาจจะคาดหวังว่าเราจะต้องขายในราคาที่แพงแน่ๆเพราะว่าการที่เราจะทำธุรกิจหรืออะไรอะเราจะต้องบวกค่า cost ค่า marketing ค่าโฆษณาต่างๆใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยการ์ดบอกเลยต่อให้คนดู 4,000 marketing อะทุกคนจะเห็นว่าพวกการ์ดทำกันเองอยู่แล้วทำกันเองลงกันเอง
ลงกันเองนี่แหละ
คือน้อยมากๆแบบคือน้อยมากที่จะแบบมีโฆษณา มีพรีเซนเตอร์คนอื่นๆอะไรเงี้ยคือเราทำกันเองจริงๆอย่างพรีเซนเตอร์ของการ์ดอย่างเงี้ยไอ้บูม ไอยูทัชชี่
lip oil อย่างเงี้ยอากอง lip oil ที่แบบว่าออกมาหรูๆเท่ๆทุกคนก็พรีเซนเตอร์ใช้เพื่อนเราหมดเลยทีมกล้อง่ก็ใช้ทีมพี่ผมพี่ชายทีมตัดต่อก็ใช้ทีมตัดต่อที่ตัดคลิป
ลิปออย ใช
TikTok เรา
ถูก
เสียงก็แบบทำกันเองเขียนขึ้นมาเองหมดเลยคือเราพยายามแบบว่าทำ cost ให้มันต่ำมากๆ
ใช่แล้วเราอ่ะก็เลยขาย lip oil ในราคาที่199ให้ทุกคนได้แต่ถ้าสมมติเราเบิกตัวทำโฆษณาจ้าง marketing จ้าง house ข้างนอกจ้างเอเจนซี่ให้ KOL ลงรีวิวเราก็ต้องบวกไปอีก 2-3 ล้านขั้นต่ำเพราะฉะนั้นน่ะเรา
2-3 ล้านก็จะหารลงไปกับค่าราคาของ
ใช่ ใช่และที่เนี้ยคือจะสื่อให้เห็นว่าที่การ์ดบอกว่าเราทำ marketing กันเองอ่ะหมายความว่าเราอ่ะไม่บวกค่าแรงพวกเราลงไป
สามัคคีคือพลัง
เราไม่บวกค่าแรงพวกเราลงไปอย่างสมมติว่าการ์ดจะขายหวีอันเนี้ยหวีมัน100ใช่ไหมคะปกติอะทุกคนอาจจะต้องบวกค่าแบบค่าคน
ถ้าสมมติละกันสมมติผมเนี่ยผลิตหวีขึ้นมา
อืม
ผมอะไปจ้างการ์ดลงคลิปหนึ่งก็ประมาณ 400,000
ใช่
อันนี้คือ rate จริงๆนะ
อืม
คือความดังเท่าการ์ดเนี่ยก็คือ 400,000 ฉะนั้นผมก็ต้องเอา 400,000 เนี่ยอ่ะการ์ดจะลงกี่คลิปทำให้หวีเนี่ยดัง อ่ะสมมติ3คลิป4 3 12 ล้าน2อ่ะงั้นตีง่ายๆกลมๆลดให้หน่อย 200,000 เหลือล้านหนึ่งผมก็ต้องเอาล้านหนึ่งอ่ะมาหารกับจำนวนหวีที่ผมมี
แล้วก็บวก
เพื่อให้ราคามันไม่ขาดทุนอันนี้คือวิธีทำการตลาด
เข้าไปแต่ซึ่งของพวกเราอ่ะทุกคนน้ำหอมอะค่ะที่เรากำลังจะออกอะเราไม่บวกค่า marketing ไม่บวกค่าหมายถึงว่ามึงทำเท่าไหร่มึงลง10คลิปมึงลง20คลิปกูลง10คลิปกูลง20คลิป ก็ยังจะขายในราคาที่เท่านี้ไม่บวกเพิ่ม
ได้รับเป็นคำชมแทน
ได้รับเป็นคำชมแทน
ชมกันเองเอ้ยมึงเก่งมึงลงเยอะ
เอ้ยมึงขายราคาถูกได้ไงวะคือมันเท่กว่าทุกคนนึกออกป่ะแต่ว่าในหลักความเป็นจริงอะค่ะเวลาจะทำธุรกิจอะเราจะต้องบวกค่าตรงนี้เข้าไปด้วย
ขายของที่ไม่ใช่ธุรกิจแต่อยากขายราคาดีให้ลูกค้าจริงๆ ทุกคนคืออย่างนี้
จริงๆพวกหนูอยากขายราคาน่ารักจริงๆ
ใช่ทุกผมมาอยากขายราคาให้น่ารักใช่ป่ะแต่ถามว่ามันมีกำไรไหมในบริษัทเรามันมีเพราะว่ามันแต่ว่ามันมีน้อยมาก
หลักตอนนี้อยู่ประมาณที่แบบเอาจริงๆเลยนะอยู่ที่ประมาณเก็บคืออยู่ที่ประมาณ10 ถึง 20 บาท แต่ถามว่าได้ไหมได้แต่เรา
แล้ว 10-20 บาทนั้นน่ะก็คือเอาไปซื้อเครื่องตอนนี้ชั้น2เริ่มมีเครื่องจักรเองแล้วนะเพราะว่า
ใช่เริ่มมีเครื่องจักรแล้ว
เราพยายามรู้ทุกอย่างแล้วรู้จริงๆว่าโอเคการผลิตแต่ละ process สติกเกอร์การ paint ขวดทำยังไงบ้างที่สามารถเราลดต้นทุนของบริษัทให้ได้มากที่สุดฉะนั้นพอต้นทุนเราเริ่มลดปุ๊บสิ่งที่เราทำคือเราไม่ได้กำไรมากขึ้นนะเราไม่อยู่เฉยๆสมมุติว่าถ้าเราเริ่มรู้แล้วว่าโอเคต้นทุนเราสามารถลดลงไปได้อะเราก็จะเอาราคาที่ลดต้นทุนนั้นอะไปลดให้ลูกค้าต่อฉะนั้นผมว่าอันนั้นอะคือการที่แบบดีที่สุดแล้วก็คือคืนให้ลูกค้า คืนให้ลูกค้าก็คือดีที่สุดอุ้ยทำไมแบบว่า แอคพวกแบบว่าแบรนด์มันเยอะจังขนาดเราบล็อกไปหลายอันแล้วเนี่ย
เขามาแกล้งเปล่า
ก็คงจริงแหละ
เขาเห็นเราไลฟ์นานเปล่า
ก็อาจจะเป็นไปได้
<laughs> เห็นเราไลฟ์นานแล้วเปล่า
น้ำหอมมาวันที่16นี้ครับ16นี้10 โมงเช้าพร้อมกับ lip oil เลย lip oil ครบทุกสีป่ะครับ
ครบทุกสีเลย
ครบทุกสี10 โมงเช้าวันที่16ครับ สวัสดีครับ CEO ไม่ใช่ทุกคน CEO นี่เป็นตำแหน่งแบบว่าปลอมของพวกผม
ไม่ชอบอ่ะ
พวกผมเป็นทุกตำแหน่ง
ไม่ชอบให้เรียกว่า
<laughs>
CEO
อย่างพรุ่งนี้การต้องไปเป็น actor
พรุ่งนี้ไม่เป็นพรีเซนเตอร์
ผมจะเป็น CEO ให้แทนเพราะว่าการจะไปอยู่หน้าเซต
อ่ะ
แล้วพออีกวันหนึ่งผมก็หนุนไปเป็น editor นั่งตัดคลิปอีกวันหนึ่งไปเป็นแคมเมรา คือคนเรามันต้องเปลี่ยนได้ทุกอย่างไงทุกคนจะเป็น CEO ค้ำฟ้าก็ไม่ได้คือบางเรื่องบางเรื่องก็ต้องยอมรับว่า ผมก็อ่อนกว่าทีมทีมเริ่มเก่งกว่าในบางเรื่องแล้วเราก็ต้องให้เขานำในด้านนั้นฉะนั้น
อย่าง editor อย่างเงี้ยน้องๆบางคนเริ่มเก่งแล้ว
ใช่ editor น้องนี่แบบทีม editor นี่แบบโหดมากฉะนั้นบางเรื่องอ่ะก็ให้เขานำผม เขาก็จะเป็น CEO ผมในด้าน editor ฉะนั้น CEO ในบริษัทจริงๆแล้วอ่ะก็คือต้องประชุมกันแล้วก็โหวต เราจะค่อนข้างมีความเห็นที่แบบ ใช้มวลรวมของทุกคนหลายหัวดีกว่าหัวเดียว น้ำหอมเข้าช่วงไหนถามโอ้โหถามเยอะจัง สงสัยเพิ่งเข้ามา
อ๋อแล้วก็อย่างตัว
วันที่ 16ครับ
lip oil เหมือนกันนะทุกคนคือตอนแรกอะเราตั้งราคามาที่299ใช่ไหมเราก็โอเคมันเป็นแบบเปิดตลาดอะไหนๆเปิดตลาดแล้วขายลูกค้า199ดีกว่าก็คือแบบคือในใจคิดไว้แล้วว่า199แหละแล้วเดี๋ยวแบบหมดโปรโมชั่นน่ะค่อยแบบกลับมาเป็น299ก็ได้อย่างน้อยอะราคา199อะให้ทุกคนเข้าถึงไปก่อนสักพักหนึ่งช่วงนั้นน่ะพอขาย199ใช่ไหมกลายเป็นว่าทุกคนน่ะบอกว่ามันดีทุกคนชอบราคานี้มันดีมากๆเราก็เลยประชุมกันทั้งบริษัทว่าเฮ้ยแต่เราลง marketing กันเยอะมากนะลงกันเยอะหมายความว่าการ์ดได้โจทย์มาว่าการ์ดต้องทำคลิปให้คนดูอ่ะขั้นต่ำคือ50ล้านวิวบูมกับ3รวมกันให้ได้50ล้านวิวซุงคนเดียวอีก50ล้านวิวทำยังไงได้ให้คนน่ะเห็นสินค้าเราเยอะเพราะฉะนั้นน่ะเราอ่ะก็จะต้องลงแรงไปด้วยใช่ป่ะซึ่งถามว่า
ไม่แต่ว่าแรงอันนั้นก็ดีก็คือทุกคนอ่ะช่วยกันแชร์คลิปเราเวลาสมมติเราลงของ product อะไรอย่างเงี้ยคือบางอย่างผมเห็นเลยบางอย่างทุกคนอ่ะไม่ได้จะซื้อแต่ว่าแค่ช่วยแชร์อันนั้นอ่ะคือแบบ
ใช่ repost อะไรอย่างเงี้ย ช่วยกันแชร์
happy สุดๆอันนั้นคือเหมือนกำไรของเราแล้วแหละที่แบบคนมาแชร์ให้โดยที่เขาไม่ได้แบบอยากจะซื้อตัวนั้นด้วยซ้ำอ่ะ
ไม่ได้จะซื้ออ่ะ แต่ช่วยเพราะว่าช่วยจริงๆอ่ะ
ใช่แล้วเราต้องการเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราไม่ต้องการแบบไปจ้างหรืออะไรให้มันแพงๆเลยส่วนโฆษณา lip oil ที่ทุกคนเห็นแพงๆอ่ะไปดูช่องเลิฟเบื้องหลังได้คือ แม่งคนกันเองทั้งกองอ่ะ
พี่โซ่เป็นคนถ่ายให้
ฟรีเลี้ยงข้าวไปมื้อเดียว
พี่โซ่ถ่ายให้แล้วก็แบบอย่างในกองอย่างเงี้ยก็จะมีบูมพรีเซนเตอร์การ์ดเป็นพรีเซนเตอร์อย่างพรุ่งนี้น้ำหอมเอ้ยพรุ่งนี้การ์ดไปถ่ายกองอ๋อมีน้ำหอมแล้วก็มี lip oil อย่างเงี้ยเราก็เป็นกันเองก็คือทำกันเองเป็นกันเอง
ชุดเองมั่วโอ้โหแบบสั่งซื้อไปซื้อเนี่ยยูเนียนง่ายๆเนี่ยคือแบบเน้นแบบไม่ได้แพงอะไรเลยคือปกติมันจะต้องแบบเอาเสื้อแบบที่ดูดีเราก็เอาแบบก็แบบเอาที่ดูดีแล้วก็แบบว่าราคาถูกที่สุด
ไซลิสหาเอง ใช่ แล้วสรุปก็เลยได้มาออกมาเป็น
ประมาณนั้น
ad ที่ทุกคนเห็นกันจะเป็นตอนปาดเป็นรูปเป็นวิดีโอเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยแต่อย่างรอบเนี้ยโฆษณาน้ำหอมอาจจะแบบไม่ได้มีนะเพราะว่าการ์ดอะอยากลดราคาน้ำหอมให้แล้วแบบทุกคนเนี่ยเข้ามาดูกันแล้วก็ แบบไม่กดซื้อก็ได้รอดูรีวิวก่อนก็ได้ค่อยซื้อก็ได้แต่บอกเลยว่าน้ำหอมอะตั้งใจทำมากแล้วก็ไม่ขายในราคาที่แบบคือไม่ได้บวกราคาอะไรเลยโรงงานก็คือรู้เหมือนกันว่าแบบเราไม่ได้บวกราคาเลย
โรงงานถาม
marketing อย่างเงี้ยคือพูดกันตรงๆแล้วกันเราทำกันเอง
ขายได้ไง
ก็ต้องใช้แรงอย่างสมมติวันนี้ใช่ไหม
ใช้แรงเยอะ
เราอาจจะแบบอย่างอาทิตย์หนึ่งอะทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยเราคงชิวๆใช่ป่ะไม่ชิวก็คือถ่ายงานทุกวันไม่ mass คลิปไหนไม่ mass ก็ลบทำใหม่ลบทำใหม่ประชุมต่อถ่ายต่ออะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกสนุกอะเวลาทุกคนได้ของไปปุ๊บอย่างเมื่อวานกัดขายคอนซีลเลอร์
คือถ้าเวลาที่ทุกคนได้ของไปแล้วบอกว่าพี่ขายราคานี้ได้ไงกูแบบ yes
นี่ ชอบ <laughs> เนี่ยอย่างเมื่อวานกัดขายคอนซีลเลอร์ไปใช่ป่ะ179 บาทวันเนี้ยลูกค้าเริ่มได้ของกันแล้วลูกค้าพิมพ์มาแบบตอนการแต่งหน้าอยู่ทุกคนพิมพ์มาแบบเอ้ยดีมากเนื้อเกลี่ยง่ายมากอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบ happy ตรงนั้นน่ะแบบ
ไม่แต่ว่าก็แล้วแต่ goal ของแต่ละคนแต่ว่าเราผมมาคุย goal กับการ์ดว่าเฮ้ยชีวิตมีความสุขจากอะไร มันไม่ได้มีความสุขจากแบบตัวเลขกำไรที่บริษัทมันโตขึ้นเยอะๆทุกคนมันมีความสุขจากการที่เราสามารถปล่อยของไปได้ในจำนวนเยอะแล้วก็คนบอกว่า
คนใช้กันเยอะ
ขายราคานี้ได้ไงคืออันนั้นคือเหมือนแบบ เราสมมุติเราทำ product ออกมาตัวหนึ่งอะเราทำสินค้าสมมติเราทำคอนซีลเลอร์ออกมาตัวหนึ่งใช่ปะสิ่งที่ผมกับการต้องการนะไม่ใช่กำไรที่เยอะที่สุดสำหรับ product นี้นะสิ่งที่ผมต้องการก็คือผมเดินไปหรือว่าผมแบบเดินอยู่หรือว่าแบบอยู่ดีน้องวิ่งเข้ามาบอกว่าพี่คะทำไมคอนซีลเลอร์พี่ขายราคานี้ได้แบบทำถึงมากเลย
พี่คะหนูใช้คอนซีลเลอร์พี่ด้วย
แล้วแบบรีวิวที่แบบลงใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือก่อนนอนพวกผมมาดูกันทุกวันอยู่แล้วก็แบบ
ดูกันหมดนะ
นั่งสไลด์ดูใครที่แบบลงวิดีโอคนที่
repost
cap live cap อะไรเงี้ยผมอะนะผมชอบ community แบบนี้มากฉะนั้นถ้าถามว่าทุกวันนี้มีความสุขไหมก็คือมีความสุขแล้วฉะนั้นเราก็เลยไม่ต้องเอ้ยจะไปเหยียบขาทำไมเรา
เอ้ย อุ้ย กันขอโทษกันสะดุดล้มจริงทุกคนก่อนนอนในซุงใช่ป่ะนั่งดูทุกคืนกันก็ดูนะใครแบบแท็กอะไรมาแบบต่อให้คลิปมันจะแสงแบบมืดหรือแบบตั้งใจถ่ายแล้วอะไรเงี้ยคือชอบมากๆจริงๆคือมันเป็น community ที่แบบเฮ้ยใช้ดีบอกต่อเฮ้ยใช้ไม่ดีอ่ะ feedback ช่วยแก้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันรู้สึกว่ามันเหมือนเราไปด้วยกันน่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันเหมือนเราเป็น community ที่แบบ อ่ะเธออยากได้อะไรฉันอยากได้อันนี้พี่ทำให้ไม่ได้เพราะว่าต้นทุนมันแพงเกินแปรงแต่งหน้าอย่างเงี้ยพี่ทำไม่ได้เพราะว่าถ้าจะให้ดีแบบเนี้ยพี่ต้องหาเวลาเลือกนิดนึงกัดก็บอกลูกค้าตรงๆว่าให้ไปซื้อแปรงอันนี้เลยนะของแบรนด์นี้
ง่ายกว่า
แบบ palette ตาพี่กัดใช้อะไรพี่ก็ไม่ปิดนะพี่ก็ใช้ของลอแมนก็คือ เป็นแบรนด์ของเกาหลีพี่ก็บอกทุกคนก็
อย่างเราก็อย่างเหมือนพวกคอนซีลเลอร์ล่าสุดอะคนอะงงผมมาไปเก็บ feedback มาคนบอกว่าจะมาพูดข้อเสียทำไมในเมื่อข้อเสียมันใช้ได้จริงอย่างเงี้ยคือข้อดีของมันอะคือเกลี่ยใต้ตากบใต้ตาใช่ไหมทุกคนแต่ว่าการ์ดอะมันไปบอกว่าข้อเสียคือไม่ได้ปกปิดรอยดำแล้วมันมีคนที่ได้ไปแล้วก็คนที่ใช้ tester ทักมาบอกว่ามันสามารถปกปิดรอยดำได้นะแต่ว่าใจของพวกผมอะเวลาทำ product มาผมจะรู้ข้อเสียของพวกมันฉะนั้นข้อเสียของพวกมันอ่ะมันไม่ได้ปกปิดได้เยอะมากขนาดนั้นเราก็เลยบอกเลยว่าโอเคมันปกปิดได้ไม่ดี
อืม
แต่ว่าใครที่สามารถซื้อไปแล้วไปใช้แล้วมันปกปิดได้ก็คืออันนั้นก็คือของแต่ละคนแต่ว่าฉะนั้นเหมือนเราจะรู้พลังมันนะเหมือนเราคลอดลูกมาคนหนึ่งอันนี้ก็คือลูกชายคนหนึ่งใช่ไหมลูกชายคนนี้ก็จะมีข้อดีและข้อเสียฉะนั้นเราก็จะรู้ข้อดีกับข้อเสียของแต่ละ product ฉะนั้นผมก็เลยจะพูดสิ่งที่ผมรู้ข้อดีของข้อเสียของมันให้ทุกคนอ่ะรู้เรื่องไปกับพร้อมกันแล้วส่วนทุกคนจะใช้แล้วปิดรอยได้ดีหรือไม่ดีอันนั้นก็คือแล้วแต่บุคคลแล้วแต่ว่าถ้าถามผมในมุมมองคนผลิตออกมาเนี่ยผมก็จะพูดข้อดีแล้วก็ข้อเสียด้วย
แต่ว่าพูดข้อดี เพราะว่าไหนๆทุกคนจะมาซื้อแล้วเนาะ
ประมาณนี้ ใช่ไม่อยากให้แบบว่าเสียเงินไปแล้วแบบซื้อแล้วโอ๊ยพี่หนูแบบ
ผิดหวัง
ถึงมันราคามันอาจจะไม่ได้แพงมากแต่ว่า เราก็เป็นคนหนึ่งคือผมก็ยังเป็นลูกค้าอยู่นะคือผมก็มีมุมที่เป็นผู้ผลิตใช่ป่ะแล้วผมก็มีลูกค้าอยู่เพราะว่าแต่ละวันน่ะก็ต้องสั่งซื้อของซื้ออะไรมาใช่ป่ะผมก็มีมุมลูกค้าอยู่ฉะนั้น บางอย่างที่ผมซื้อมาแล้วแบบมันไม่ได้ถูกใจแล้วเขาไม่ยอมพูดอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกแบบเฮ้ยกูเฟลว่ะอะไรเงี้ย ก็เลยเอามาปรับใช้กับตัวเองคือตัวเองวันหนึ่งตัวเองเป็นมุมมองคนผลิตอะแบบมันก็อยากให้ผู้ผลิตเข้าใจผู้บริโภคก็เลยบอกข้อดีข้อเสีย ประมาณนั้น
การว่าจะใส่ชุดสีแดงดีกว่าวันนี้เนี่ยทุกคนไลซุงอะ
กูเลือกให้ฟรีละ
ฉีดน้ำหอมอะเอาน้ำหอมวางไว้เกะกะทั่วห้องหมด
เฮ้ยมี04 05 06ด้วยนี่ไง
ใช่อันนี้กลิ่น04 05 06
แต่ว่าไม่ได้ยังไม่ได้ใช้เยอะมาก
เนี่ยแล้วแบบแต่ละวันใช่ไหมทุกคนจะงงว่าเอ้ยพี่แล้วเวลาแบบ RD product กันอะ RD แบบยังไงใช่ป่ะคือทุกๆวันน่ะเขาจะใส่มาในถุงกับใส่มาในแฟ้มมาให้การ์ดแบบนี้
แล้วก็เขียนโน้ต
อันเนี้ย product RD ก็คือเขาอะทีมของการ์ดอะเขาจะมีทีม RD แยกกันเป็นหมวดหมู่ category skincare ส่วน skincare เครื่องสำอางฝั่งเครื่องสำอางอย่างเวลาเครื่องสำอางใช่ไหมคะเวลาที่ลูกค้าบอกว่าอยากได้ cushion การ์ดก็จะบอกทีมบอกโจทย์ไปว่าการ์ดอยากได้ cushion ตามปัญหาผิวของแต่ละคนเขาก็จะแบบไปคุยกับซัพพลายเออร์อะที่ดีที่สุดอะของประเทศไทยอย่างสมมติมี10โรงงานใช่ปะเขาจะให้10โรงงานแข่งกัน
ซอยังแต่งตัวไม่เสร็จอีกค่ะ แข่งกันทำ
ใช่แล้วก็เนี่ยแล้วก็จะเอามาให้การ์ดอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนมาแต่ละอัน
ของชิ้นเดียว อุ้ยมีน้ำหอมด้วย
มีหมดเลย
ครบเซ็ต
มีน้ำหอมมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วการ์ดก็ต้องมานั่งติ๊กอย่างเมื่อกี้การ์ดติ๊ก blush on ก็ไปแก้ประมาณนี้ไปแต่งตัวก่อนกูนานละ
จริงมึงนานมาก
กูหิวข้าวละ
ประมาณนี้ทุกคน
นี่มีลิป sleeping mask ด้วยนะกับเซรั่มขนตา เซรั่มขนตาที่ทุกคนอยากได้กัน
คนทำธุรกิจทำการตลาดเขาไม่มาบอกแบบนี้แต่มีพี่การ์ดคืออยากขายจริงไม่คือผมว่ามันมีคนที่บอกเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็นกันเยอะอะไรประมาณนี้ มันอาจจะมีคนที่บอกข้อดีข้อเสียเหมือนกันทุกคนอาจจะไม่ใช่พวกเราสองคนในประเทศไทย
แต่ต้องยอมรับให้ได้เนาะถ้าแบบว่าไม่ได้มองกำไรจริงๆอะทำได้แต่ถ้าแบบ <coughs> ขายราคาเนี้ยเนาะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรถ้าอยากได้ของที่มันสินค้าราคาดีขึ้นเรื่อยๆยากยากเหมือนกันเราต้องโจทย์เดียวกันนะเนาะเป้าเดียวกัน
ใช่มันต้องเป้าเดียวกันแล้วส่วนใหญ่เป้าในบริษัทพวกผู้บริหารแม่งไปแบบนี้กันหมดแม่งมีแบบคือเหมือนมัน มีรายได้จากช่องทางอื่นแล้วอันนี้เหมือนแบบทำเพื่อ ผ่อนคลายความเครียดกับเอาถ้วยรางวัลให้ตัวเอง
เปลี่ยนชุดละ เก็บชุดก่อน เปลี่ยนชุดก่อน
น้ำหอมมาวันไหนคะวันที่16ทุกคน16 10โมงเช้าเดี๋ยวผม recap ให้นะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาก็คือน้ำหอมกับ lip oil ที่ทุกคนอยากได้เดี๋ยวเอา lip oil ขึ้นมาด้วย น้ำหอมกับ lip oil ที่ทุกคนอยากได้ มาวันที่16ตอน10โมงเช้านะครับทุกคน10โมงเช้าก็จะมี lip oil ครบทุกสีเลยอุ้ยการ์ดทรงเห็นการ์ดในกระจกด้วย
ไปบอกไปกัดจะแต่งตัวแล้วกัดจะลงไปแต่งตัวแล้ว
ต่อ ก็คือ จะมี lip oil ครบทุกสีวันที่16 10โมงเช้าแล้วก็จะมี
นี่ซุงกัดมีอันนี้ด้วย
โป๊ะ
ไม่ใช่กัดมีกล้ามแล้วเห็นไหม
เอาอีกละ lip oil ครบทุกสี10โมงเช้าแล้วก็น้ำหอมครบทุกสี ครบทุกสีครบทุกกลิ่น01 02 03 10โมงเช้า เหมือนกันครับวันเดียวกันพร้อมกันเลย ก็ตะลุมบอลกันวันนั้นน่าจะสนุกสนานในไลฟ์สด
โอ้สนุกแน่เลยวันนั้น
วันนั้นน่าจะ
โอเคทุกคนไปแล้วไปเปลี่ยนชุดก่อนนี่ฉันอุตส่าห์ทำกล้ามฉันมาเห็นไหมมันจะเห็นปะ
เต็มข้อ มีกลิ่นอะไรบ้างก็มีกลิ่น01 02 03 01ก็คือจะมีความหวานมากสุด02ก็จะมีความแบบว่าตรงกลางระหว่าง01กับ03ส่วน03